บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจะยันโนนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยามาเต อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามาภารวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวา พาหังสมิเชยเอวเมวสุตาวาเสสุเทเวโส อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตไวกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมาสมยังทักขิตาเยวะปรชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเสตตาภิกขโวสมาทหังสุกิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาระทีวเนตานิคเหตวาอินทริยานิ รักขันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส เชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหจามเมชาเตจรันติสุธาวิมาราชกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเตอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวหิสุอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปีไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาภเวสสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกยนัง นามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยนังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนาสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจา สิโลกมนุกาสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปสันนมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปีระวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะ อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเย เตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตามัท คุงสหัสสังสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเก นันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาหุงตันจะสัพพังอภิญญายววคิตวานจักขุมาตโตมันตเยสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิคิราหิอนุปุพโสสตาสหัสสาวยาคาภุมมากาปีละวัฏวายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสะหิมวตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคาอานานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังปิโยนังปัญจ ปิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคาสมิติงวานังปุริมันจติสังราชาทัตตรัตโทปัสสสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโต พุทธปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโททักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโกกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันละมานาทังสุวเนกปีละวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินโนคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะทิมภโรสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหาราชุพิโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อัฏฐคู นาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมภารสตาราคูปยคาสหายาติพิยามุนาทตารธาจาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเคสหสหรันติทิพา ทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโต เขมามกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชีตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุกิติจปหา ราโทนามุจิสหสตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัตเตนเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสหาริจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานาคตานิปุรขิตวาอาคูมันทวลากาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคุสหภูเทวาชลมคิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต จุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตตมาขิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สุกาการุมหารุณาคูเวคานาสาสหอุทาตคยาปะโภคาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหาราคชามิสกาจยสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐโค ปรณิมิตาทัสเสเตทัสสตากายสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะคันจงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินนมนาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรามาโตจะปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวานังสหัสสัพพมโรกานังมหาพมาพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสราคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจมัจจโตอากาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มาระเสนาภิกามิปัสสกันนะหสามันทิยังเอถาคันนะหถาพันธถาระเหนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุญจิตตาโกจินังอิติตถามหาเสโนครหาเสนังอเปสเย ปานินาตลมาหัจจาสลังกตวานาเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวัตติสังพุทโธสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัตตาสาวเกสาสเนระเตเทว ปารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ